สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปรับออลินกลับจากโรงเรียนนะทุกคน วันนี้ผมก็จะพาออลินไปสระผมด้วยไม่รู้ว่าออลินเขากลับมาจากโรงเรียนหรือยัง ก็วันนี้ก็เวลาประมาณ 15:40 ผมก็จะไปรับออลินนะไปตามไปเลย ตอนนี้ผมก็มารอออลินครับไม่รู้ว่าออลินก็กำลังจะมาตรงหรือเปล่า ประมาณบ่าย 3:40นะเดี๋ยวเราก็จะรอ ออลินว่ากลับ มาตอนไหนนะทุกคนไปตามไปเลย สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยัง
ว่าพรุ่งนี้รถไม่วิ่งที่นี่
รอ
ให้ไปส่งที่โรงเรียน
ฮะ
ให้ไปส่งที่โรงเรียนอย่างเดียว
ไปส่งที่โรงเรียนเหรอ
ใช่
เอามา ขึ้นรถเร็ว
จ้า
เอากระเป๋ามาก่อน
คุณไปอยู่ไหนอะ
มานี่มานี่มานี่
อ้าหมา นั่นน่ะ
เฮ้ย
น่ากลัว
เขาบอกว่าไงคุณครูบอกว่าไง
ให้ รถ ออกมาไม่วิ่งนะ
ฮะ
รถออกมาไม่วิ่งนะไปส่งที่โรงเรียน
เราไปส่งที่โรงเรียนนี่เขามีอะไรบ้างพรุ่งนี้
เขามีของเล่นเต็มไปหมด แล้วก็มีตุ๊กตา มีเด้งดึง
มีเด็กด้วย
แล้วก็ มีขายของด้วย
เหรอ พรุ่งนี้ออลิ
มีละ หยุดก่อนมีร้านซูชิให้กิน
นเต้น
หมูปิ้ง กันกา แล้วก็มีลูกชิ้น
อ่า
มีไก่ทอด เลือดไฟ
เออ
ฟักทอง
แล้วพรุ่งนี้มีจับฉลากเหรอ
แล้วก็มีสกูตเตอร์ด้วย
มีสกูตเตอร์ด้วยเหรอ
จักรยาน
พรุ่งนี้เอาเลย
จักรยานมี10 คัน
ฮะ
จักรยานมี10 คัน
10 คัน ออลินจะเอาคันใหญ่เหรอ
ไม่เอาจะเอาคันเล็กที่มันมีม้าหัวนี่
อ่า
แต่คุณครูมีม้าแต่คุณครู มีจักรยานม้าหัวนี่สองตัวเรียกได้จักรยานม้าหัวนี่หนึ่งตัว
อ่า
ได้ เอ้า
ออลินวันนี้ออลินไปสระผมก่อนโอเคไหม
โรงเรียนอะไรหรือเปล่า
อ่า
โอ้เป็นลูกค้าเลย
วันนี้มีลูกค้า
มี
ไม่ติดลูกค้าอยู่
ปะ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 
โอเคลงรถเลย
พ่อ สีแดงมันคืออะไรอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ แม่อยู่เปล่า ไปเข้าไปเลย
เอ๊ะ
เข้าไปเลยป่ะ สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายด้วย
ค่ะ
อันนี้ยายงวนในหมู่บ้านเรา
เหรอสวัสดีครับ
บ้านตะล้อนี่ละ เอามาเที่ยวไกลพวกหนูดิ
เหรอกินนมโรงเรียนใช่ไหม
ยังต้องเลี้ยงลูกแล้วเนาะ
อร่อยไหม
เฮ็ดหยังมันสิ
นมโรงเรียน
มันเป็นนมวัว
ไปแม่ไปนั่งเลี้ยงลูกไปนั่งนะ
นมโรงเรียนมีประโยชน์
อันนี้เจ้าเพชร
อลีนทำไมไม่ให้แม่สระผมให้
หาเงินมากๆก็
อาลีรักพ่อ
ตายคนใช้เงินเลย
แม่เรามีตังค์อย่าบอกว่าไม่รักสิ รักแม่
อะไรรักพ่อหรือรักแม่
รักแม่
รักพ่อ
รักพ่อหรือรักแม่
กูบ่ได้เลี้ยงมัน
อาลีรักพ่อ
กูบ่ได้เลี้ยงมันดอกพ่อมัน
เมียว
อ๋อใช่นะ เป่านะลูก
เก่าสิ เอออ๋อนั่น
โอเคเสร็จแล้ว
กากเพชรมาจากไหน
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
กากเพชรมาจากไหน
ขอบคุณค่ะพ่อก่อน ขอบคุณค่ะพ่อก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนเอาสระผมให้ไง ขอบคุณค่าก่อน ไม่ขอบคุณค่าเลย ขี้โกงนี่หว่า
อ๋อจ่าเอ็มเป็นอดีตทหารเรือ
สวยๆ ฮะ
เอาลิวีเพชรติดหนาเอานี่
ได้
อ่ะ
โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้
ถึงชาวกัมพูชาเหรอ
เอาพูดก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้เอาพูดมาพูดกับพ่อก่อน มาพูด ใครที่ชอบคลิปนี้
ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย